เป็นสิ่งที่ละเอียดและกว้างขวางมากอาจจะแยกจะแยะไปยังไงก็ได้แต่มันก็ไม่ถึงใจจะแยกจะแปลไปเท่าไหร่ไม่มีสิ้นสุด หากไม่ถึงใจ ถ้าเรารู้ธรรมเสียอย่างเดียวภายในใจ ไม่ต้องแปล ถึงใจทันที จะรู้ธรรมะขั้นไหนก็ถึงใจขั้นนั้น ที่ท่านแสดงว่าศีลนี้ออกมาจากธรรม ไม่ใช่ศีลเป็นประเภทหนึ่งต่างหากจากธรรม คือศีลนี่ก็เป็นแขนงของธรรม ธรรมจึงเป็นประจักษ์กับใจโดยไม่ต้องถามต้องแปล ถ้ายังไม่ประจักษ์ยังไม่รู้ธรรมอันแท้จริง ธรรมอย่างแท้จริงภายในจิตใจแล้ว ถึงจะแปลแล้วเท่าไหร่ก็ไม่หายสงสัย ไม่มีสิ้นสุดการแปลไม่มีสิ้นสุดการขยายออกเรื่องของธรรมนี้ไม่มีสิ้นสุด แล้วความสงสัยก็ไม่มีสิ้นสุด ไม่มียุติกันลงได้เลย ดังนั้นเพื่อการยุติ จึงควรปฏิบัติธรรม เพื่อให้รู้ธรรม ประจักษ์ใจ แล้วจะหายสงสัยโดยลำดับลำดับ เข้าสัมผัสธรรมด้วยหลักธรรมชาติหรือด้วยความตามด้วยความจริงแห่งธรรม มากน้อยเพียงไร จะหายสงสัยไปโดยลำดับลำดับ เมื่อรู้ธรรมถึงใจใจสมบูรณ์กับธรรมธรรมสมบูรณ์อยู่กับใจแล้ว ก็หมดปัญหา ทั้งปวง พระพุทธเจ้าก่อนจะนำธรรมมาสอนโลกทรงปฏิบัติมาแล้ว และไม่มีใครสั่งสอนพระองค์ด้วย เรียนในหลักธรรมชาติของธรรมซึ่งเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่คำเสกสรรไม่ใช่คำสมมติตั้งขึ้นมาอย่างนั้นตั้งขึ้นมาอย่างนี้ คือปฏิบัติไปตามหลักธรรมชาติ นี่เมื่อทรงรู้ทรงเห็นธรรมแล้ว นำธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นทั้งฝ่ายเหตุคือการปฏิบัติและผลที่ ประจักษ์อยู่ภายในพระทัยมาสั่งสอนโลก ผู้ที่มีความสนใจ อยากจะทราบความจริงแห่งธรรมอยู่แล้วก็เข้าใจได้ง่าย และพอใจที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นของจริงขึ้นภายในจิตใจของตน ข้อสำคัญก็คือความพอใจ ที่จะปฏิบัติหนักเบามากน้อยมันบึกบึนไปได้ทั้งนั้น ถ้าความพอใจมีแล้ว หลักความเชื่อเป็นสำคัญ การเรียนธรรมภายนอก ก็เพื่อจะรู้ธรรมภายใน การจดจำธรรมภายนอกก็เพื่อจะรู้ความจริงภายใน อะไรอะไรก็เข้ามาสู่ภายในนี้ทั้งสิ้น ผู้ปฏิบัติจึงไม่ควรมองข้ามเรื่องของตัวที่แสดงอยู่ตลอดเวลาณภายในจิตใจ ไม่ปรากฏว่าท่านผู้ใดหรือ องค์ใด ที่ได้บรรลุธรรม ตั้งแต่ขั้นต้น ถึงขั้นสูงสุดแห่งธรรม คือไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้อง รู้ต้องเห็นไม่ต้องแก้ไข สิ่งที่เกิดกับใจของตน ส่วนมากก็เป็นกิเลส ผู้ปฏิบัติจึงต้องมาสนใจ ที่ตัวเหตุอันสำคัญ ดัง พระอัสสชิแสดงแก่พระสารีบุตร ว่าเยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโธจาเอวังวดีมหาสมโณ ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ เมื่อจะดับ ก็เพราะดับเหตุก่อน คือเมื่อผลจะเกิดก็เกิดขึ้นจากเหตุผลจะสิ้นสุดไปก็เพราะเหตุสิ้นสุด แล้วเหตุนั้นคืออะไร อยู่ที่ไหน เหตุก็ได้แก่ใจซึ่งเป็นโรงงาน สร้างวัฏจักร อยู่ตลอดเวลา ไม่มีหยุดยั้ง ไม่มีการไม่มีสถานที่ ถ้าหากจะมีข้อยกเว้นบ้างก็ ขณะมนุษย์เรานี่ว่าขณะหลับ สนิท จิตไม่สร้าง กิเลสก็คงจะนอนอะไรก็ไม่รู้ นอกจากนั้นเป็นเวลาทำงานของวัฏจักรอยู่ภายในจิตใจ เราผู้ต้องการที่จะแก้กงจักรซึ่งผันจิตใจ ให้รับความลำบากลำบน วกวนอยู่ในวัฏสงสารจึงจำต้อง แก้ที่ใจ ประพฤติปฏิบัติก็คือแก้เรื่องแก้ใจส่งเสริมสิ่งที่ จะควรส่งเสริมคือสติปัญญา ศรัทธาความเพียร แก้คือแก้สิ่งใดที่เป็นพิษเป็นภัยแก่จิตใจของตน สิ่งเหล่านั้นท่านเรียกว่ากิเลสจะเป็นประเภทใดๆรวมแล้วเรียกว่ากิเลสซึ่งเป็นภัยต่อสัตว์โลก ทั้งสิ้น ให้แก้ที่ตรงนี้ แก้ที่ไหนก็ไม่มีทางแก้ เหมือนอย่างเราเกา ไม่ถูกที่คัน มันก็มาหายคัน ต้องเกาให้ถูกที่คันต้องแก้ให้ถูกจุด ของที่ผูกเราคืออะไร ก็คือกิเลสเป็นเครื่องผูกผูกอยู่ที่ไหนผูกอยู่ที่ใจ การแก้ลงตรงแก้ลงที่จุดนี้ หลักมัชฌิมาปฏิปทานี้เป็น ธรรมที่เหมาะสม ที่สุดไม่มีอะไรจะเสมอเหมือนแล้ว ในการแก้กิเลสและเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมที่สุด ไม่ว่ากิเลสประเภทใด จะพ้นสายตาของมัชฌิมาปฏิปทานี้ไปไม่ได้เมื่อเรานำมัชฌิมาปฏิปทาไปใช้ให้เต็มภูมิ เต็มคุณสมบัติของมัชฌิมา กิเลส จะมีมากน้อยเพียงไรก็ทนอยู่ไม่ได้กิเลสจึงกลัวตั้งแต่ธรรมคือมัชฌิมา สัมมาทิฏฐิหมายถึงเรื่องอะไรถ้ามันหมายถึงเรื่องความเฉลียวฉลาด เฉลียวฉลาดก็เพื่อจะแก้ไขสิ่งที่ ก่อความเดือดร้อนให้แก่ตัวของเรานั่นเอง สัมมาสังกัปโปสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสอง บทนี้ ท่านเรียกว่าองค์ปัญญา คือความฉลาดแหลมคม สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว นี่ก็ออกมาจากนั้น ออกมาจากสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปเป็นผู้ฉลาด ในการเลี้ยงชีพ สัมมา สังกัปโปสัมมากัมมันโตทำการงานชอบ เฉพาะอย่างยิ่งงานแก้กิเลส เราย่นเข้ามาในวงปฏิบัติตัวของเราไม่ว่า พระไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าหญิงว่าชายหมายถึงผู้ปฏิบัติตั้งใจจะแก้กิเลส แล้วสรุปเข้ามาให้ถูกจุด สัมมากัมมันโต คืออะไรว่างานชอบงานอะไร ความคิดที่เป็นไปเพื่อถอดถอนกิเลสนั่นแหละชื่อว่า งานชอบประเภทหนึ่ง อาการแห่งกายวาจาที่เคลื่อนไหว เป็นความชอบ ธรรมไม่ขัดกับธรรม สัมมาวาจากล่าวก็กล่าวเรื่องอรรถเรื่องธรรม มีสัลเลขกถา10 ประการเป็นต้น ดังที่เคยอธิบายแล้ว การนั่งชอบอย่างนั่งสมาธิก็นั่ง นั่งการมีสติควบคุมจิตใจของตัวเองอย่างนี้ชอบแล้วนั่น นั่งสมาธิก็ชอบจะนั่งพับเพียบก็ชอบ จะนั่งขัดสมาธิก็ชอบนั่งอยู่บนเก้าอี้ยืนอยู่ที่ไหนก็ชอบ ถ้ามีสติเป็นเครื่องกำกับเพื่อการถอดถอนกิเลสเพื่อการระงับดับกิเลสอยู่โดยลำดับ เป็นการงานที่ชอบทั้งนั้น เรียกว่าสัมมากัมมันโตคือการงานชอบ สัมมาวาจาก็กล่าว สนทนา ปรารภกันเรื่อง การแก้กิเลส สัมมาชีโวเลี้ยงชีพชอบขอระมัดระวังอย่าให้อารมณ์ อย่าให้จิตไปคิดอารมณ์ที่เป็นพิษเป็นภัยมาทำลายตัวเอง อย่างนี้เรียกว่าเลี้ยงชีพไม่ชอบ หาอารมณ์แห่งธรรมที่เป็นที่เหมาะที่สบายให้มีความรื่นเริง แก่จิตใจ จิตใจเพลิดเพลินไปด้วยธรรม นี่ท่านเรียกว่าเลี้ยงชีพชอบ ย่นเข้ามานี่นะเราย่นนะ ต้องมีโอปนยิโกย่นเข้ามาภายนอกขยายออกก็ย่นเข้ามาภายในขยายออกภายนอก ให้ใช้ได้ทั้งสันทั้งคมทั้งปลายทั้งด้ามของมัน ทั้งข้างของมันใช้ได้หมดมีดเล่ม ในเวลาที่ควรจะใช้นะ สิ่ง มีดเล่มนั้นด้วย อาการใด เราใช้ อันนี้ก็เหมือนกัน สัมมาสติ เคยลึก ในงานที่เห็นว่าชอบ ดังที่กล่าวมาแล้วนี้ สัมมาวายโมก็เพียรชอบ เพียรละ เพียรบำเพ็ญเนี่ย ละที่ไหน บำเพ็ญที่ไหน ก็อยู่ที่นี่อีกแหละ สัมมาสมาธิ ความสงบที่ชอบ ไม่ใช่สงบแล้วก็ ปล่อยจิตฟุ้งเฟ้อเหิมไปตามนิมิต อะไรต่างๆหรือมองไปดูสวรรค์ชั้นพรหมมั่งนี่มั่งไปดูนรก มั่ง ไปดูสวรรค์มั่งนรกอยู่ในหัวใจไม่ยอมดูนี่ผิดสมาธิทิฏฐิ นรกขุมนั้นขุมนี้ไปเที่ยวดูไปเอาวาดภาพหลอกเองไปเรื่อยไปดูไป ดูสวรรค์นั้นชั้นนี้ชั้นพรหมไปเรื่อยเรื่อยบางทีจนถึงนิพพานก็มี มันบ้าขนาดนั้นก็มี สมาธินี้เรียกว่าสมาธิประเภทบ้า ไม่ชอบ สมาธิที่ ท่านว่าสัมมาสมาธินั้นคือถ้าสงบก็สงบอยู่ภายใน ใจได้รับความสบายเพราะความสงบนั้น ไม่ใช่สงบจากสิ่งนี้แล้วไป ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นเช่นสงบจากอารมณ์ภายนอกที่คิด ที่เราเคยคิดเคยอ่านตามธรรมดาของเราที่ไม่ได้เข้าสมาธิ แต่แล้วก็ไม่สงบกับอารมณ์นิมิตต่างๆเช่นไปเที่ยวเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ ไปนรกขุมนั้นขุมนี้ด้วยมโนภาพที่คิดหลอกตัวเองขึ้นมานั่นไม่ชอบ ถ้าสงบ ตามหลักสัมมาสมาธิแล้วต้องสงบลงที่ตัวของเราเอง สงบมากน้อยจะไม่มีอะไรก่อกวนโดยลำดับลำดับจนกระทั่งไม่มีอะไรก่อกวนในขณะที่สงบเต็มที่นี่เรียกว่าสัมมาสมาธิ องค์มรรคแปดนี้นี่แหละเป็นธรรมที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการดำเนิน เพื่อการแก้กิเลสประเภทต่างๆพระพุทธเจ้าก็ดีสาวกทั้งหลายก็ดีท่านดำเนินอย่างนี้ เมื่อขยายออกไปทางฆราวาสก็เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ที่ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ วิเพศของเราเราก็แยกออกไปจากนี้เช่นการงานชอบคืออะไรเราก็ทราบกัน สัมมาวาจามันชอบคืออะไรก็ทราบกันไปแหละ มีท่านเรียกมัชฌิมา คือท่ามกลางอยู่เสมอ เหมาะพูดง่ายๆเหมาะสมอยู่ตลอดเวลา ไม่ยิ่งไม่หย่อน ในการ ทำลายข้าศึกคือกิเลส เหมาะสมพอดีพอดีพอดีแล้วธรรมเหล่านี้เมื่อประมวลเข้ามาหรือมีกำลังแล้วเข้าไปสู่จิตดวงเดียว สัมมา ทิฏฐิสัมมาสังกัปโปก็ขึ้นอยู่กับใจนี้ ปัญญาขึ้นอยู่ที่นี่ แสดงตัวอยู่ที่นี่สัมมาสติก็เหมือนกันสติระลึกรอบตัวอยู่ ไม่ไปที่ไหน เพราะกิเลสมีอยู่ที่นี่ อะไรเข้ามาสัมผัส จิตจะรับทราบพอรับทราบแล้วสติก็จะรู้ทันที ปัญญาจะวิ่งออกตรวจตราทาที ควรหรือไม่ควรประการใด สัมมากัมมันตะของงานชอบ นั่งอยู่ก็เป็นงานชอบเดินอยู่ก็เดินทำงาน นั่งก็นั่งทำงานแก้กิเลส ยืนก็ยืนทำงาน นอนก็นอนทำงานจนกระทั่งหลับไป ทำงานเพื่อถอดถอนกิเลส สัมมาอาชีวะก็จิตก็มีความสุขความสบายเมื่อได้อาหารเป็นที่ถูกต้องกับ ตัวเอง เช่นเดียวกับอาหารที่ถูกกับธาตุกับขันธ์ของเราไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกาย รับทานลงแล้วแม้แต่เริ่มรับทานก็มีความสบาย อร่อยอร่อยรับทานแล้วก็ไม่เป็นภัยก็มีความสุขกาย ใจก็เกี่ยวข้องกับความสบายด้วย มีจิตใจเมื่อในอารมณ์ที่ถูกต้องเหมาะสมกับตนเองคือธรรม เข้าไปหล่อเลี้ยงอยู่โดยสม่ำเสมอแล้วจิตก็จะมีความเชื่อง ขึ้นมาโดยลำดับและมีความชุ่มเย็นไปเรื่อยๆและมีกำลังขึ้นภายในตัวเอง เพราะอำนาจแห่งการบำรุงส่งเสริมอยู่โดยสม่ำเสมอ นี่เป็นทาง เพื่อความพ้นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น อุบายวิธีการต่างๆ ที่จิตจะนำมาใช้นั้นท่านเรียกว่ามรรค รวมแล้วเรียกว่ามรรคคือทางดำเนิน มรรคะแปลว่าทาง ปฏิปทาคือการดำเนิน การดำเนินด้วยตามที่ถูกตามทางที่ถูกต้อง ผลก็คือสิ่งที่เราได้รับ คือความสุขเกิดขึ้นจาก การกระทำการภาวนาให้จิตได้รับความสงบ ความเมื่อจิตสงบแล้ว ความเย็นก็ปรากฏขึ้นมาเป็นผลนะ คำว่ากิเลสมันก็เป็นชื่ออันหนึ่ง อันนี้ก็เช่นเดียวกับธรรมคำว่าธรรมมันมีแยกเรื่องกิเลสก็ ถ้าว่าไม่ปรากฏกับตัวเองมันก็ไม่ทราบ คือการแก้การละการถอดการถอนกิเลสได้ประจักษ์ นี่ก็ทราบว่ากิเลสประเภทใดชนิดใดรู้ ประจักษ์ใจไม่สงสัย เราทั้งที่มีกิเลสเต็มตัวด้วยกันก็ไม่ทราบว่ากิเลสมันคืออะไรนั่นเด็ก เราก็กิเลสมันแยกกันไม่ออก เพราะว่ากิเลสมันก็กระเทือนเราว่าเราก็กระเทือนกิเลสเลยไม่อยากจะว่าอะไรทั้งหมดให้มันเป็นเราทั้งหมด อย่างนี้ อะไรมาแตะต้องมาได้มันจะมาโดนกิเลสโดนกิเลสก็มาโดนเรา มันแยกกันไม่ออก ธรรมเข้าไปจับกิเลสมันก็รู้ว่าเป็นกิเลสก็รู้ว่าเป็นธรรม อะไรเป็นเราอะไรไม่เป็นเรามันก็รู้ จึงควรจะแก้ที่ตรงนี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้สั่งสอนโลก ไว้ด้วยโมฆะธรรม สั่งสอนเพื่อจะให้เป็นผลเป็นประจักษ์แก่โลก ตั้งแต่ขณะ เริ่มแรกแห่งการปฏิบัติไป เรียกว่าธรรมนี่ ท้าทายหรือประกาศความจริงอยู่ตลอดเวลาก็ไม่มีอะไรผิด ความจริงเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เอหิปัสสิโก เหมือนอย่างประกาศท้าทาย รู้สิ่งที่มีอยู่เห็นอยู่ปรากฏอยู่ภายในจิตในภายในตัวนี้ ถ้าดูแล้วต้องเห็น เอหิของท่านต้องดู นี่มันประกาศอย่างนี้ ความโลภความโกรธความหลงความโมโหโทโสมันขึ้นอยู่ที่นี่ ความดีความงามความเยือกความเย็น มันเกิดที่นี่ไม่เกิดที่อื่นดูตรงนี้ อย่าไปเรียกคนอื่นมาดู มีปฏิโก สามารถเรียกคนอื่นมาดูได้มาดูที่ไหนเดี๋ยวเขาจะหาว่าบ้ากันได้ มาดูที่ธรรมของจริงของจริง เขาจะว่าบ้าพระองค์นี้ไปที่ไหนหรือคนคนนี้ไปที่ไหนทำไมเรียกเขามาดูแต่ของจริง ของจริงมันอยู่ที่ไหนจะเห็นกันได้ยังไงถ้าไม่ดูของจริงที่มีอยู่กับตัวแสดงอยู่ตลอดเวลากับตัวเอง ด้วยสติปัญญา ศรัทธาความเพียรนี้ฉะนั้นจะไม่เห็นของจริง ท่านเรียกว่าเอหิปัสสิโกดูตรงนี้ และน้อมเข้ามาสิ่งใดที่ปรากฏ ทางสายหูสายตาจมูกลิ้นกายใจ น้อมเข้ามาสู่ใจกำหนดพิจารณาเทียบเทียงกันให้ได้สัดโดยส่วน สิ่งใดที่ควรจะปล่อยวางก็ปล่อยวางไปได้โดยลำดับ ผลก็ปรากฏขึ้น ตามเจตนา ของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนโลก ด้วยพระเมตตาจริงๆแต่เราอย่ามอบธรรมให้คนอื่น มอบไปไว้ตามคัมภีร์ใบลานมอบไปไว้ตามวัดตามวาตามพระตามเณรตามครูบาอาจารย์ตามนักปราชญ์ทั้งหลายเสีย เรายอมอยู่เฉยๆให้ไปไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และธรรมนั้นไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่เกี่ยวกับธรรม วัดไม่เกี่ยวกับเราเราไม่เกี่ยวกับวัดพระไม่เกี่ยวกับเราเราไม่เกี่ยวกับพระไปนั่น ความจริงก็คือเราเป็นโมฆะ อยู่ในตัวนั่นเอง ยังไม่มีอะไรเป็น ของสำคัญ แต่อยู่ในวัดก็คือธรรมสอนมาหาเราในคัมภีร์ก็คือธรรมสอนมาหาเรา ที่ไหนก็เรา มุ่งต่ออรรถต่อธรรมเพื่อความสุขความเจริญอยู่แล้วจะอยู่ที่ไหนก็ตามชื่อว่าความจริงแล้วน้อมเข้ามา ให้เป็นประโยชน์แก่ตนแล้วก็ศาสนาก็แยกกันไม่ออกถ้าจะทำให้เป็นให้กลมกลืนกัน ตามหลักความจริงแล้วเรากับศาสนาจะแยกกันได้ที่ไหน นั่นเขาเคยพูดว่าผ่าตัดศาสนาอยู่ ศาสนาเป็นอะไรจึงต้องผ่าตัดกันผู้ที่จะผ่าตัดศาสนามันก็คือบ้านั่นเองมันไม่รู้จักศาสนาจึงจะผ่าตัด ศาสนาเคยให้เป็นโทษเป็นภัยแก่ผู้ใดก่อความยุ่งยากให้แก่ผู้ใดจึงจะต้องไปผ่าตัดศาสนาศาสนาเป็นโรคอะไร หมอเขายังผ่าตัดเขายังรู้ ตรวจกาพาทีดูเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างเห็นต้องควร จะผ่าจะตัดชิ้นใดออกตัดส่วนใด หมอรู้หมดแล้วตัดก็ถูกต้อง ผู้ที่รับการผ่าตัดนั้น ถ้าโรคไม่สุดวิสัยก็ต้องพ้นภัยไปได้เพราะอำนาจ แห่งความฉลาดของหมอผู้ผ่าตัด ส่วนมากเป็นอย่างนั้น นอกจากเป็นโรคที่สุดวิสัยผ่าตัดไม่ผ่าตัดมันก็ตายแต่สงสารก็ผ่ากันไปนั่นแหละพอให้เป็นน้ำใจช่วยระยะหนึ่งก็เอา หมอต้องทราบกว่าคนไข้ทราบก่อนคนไข้ เมื่อตรวจลงไปแล้ว หมอผู้ผ่าตัดเขาทำกันอย่างนั้น ไอ้หมอไอ้ผู้ที่มาผ่าตัด ศาสนามันเป็นหมอหรือเป็นตลาหรือเป็นหมาไปเราก็ไม่รู้อยู่ เราเรียนน้อยเราไม่เรียนมาก หมามันยังไม่ทำลายศาสนาไม่ผ่าตัดศาสนาทำไมมนุษย์ จึงมาผ่าตัดศาสนาเป็นอะไร ศาสนาเป็นอะไรจึงต้องผ่าตัด ความร้อนความวุ่นวาย อยู่ภายในจิตใจของตัวเองซึ่งมันเป็นข้าศึกทำไมไม่ผ่าตัดมันที่ตรงนั้น ถ้าจะเพื่อให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ส่วนรวมจริงๆก็ผ่าตัดตรงที่มันเป็นข้าศึกต่อกันอยู่เวลานี้ภายในจิตใจของบุคคลแต่ละคนนั้นจิต นั่นจะเป็นการที่ผ่าตัดถูกต้องหรือตรวจโรคให้ถูกสมุฏฐานของโรคมันเกิดขึ้นที่ไหน และจะควรแก้ไขดัดแปลงหรือผ่าตัดกันด้วยวิธีใดแก้ไขด้วยวิธีใดผ่าตัดกันด้วยวิธีใด นะ อยู่ๆก็จะไปผ่าตัดศาสนา ไม่ได้เลย ศาสนาเป็นของที่บริสุทธิ์ผู้จะผ่าตัดศาสนา กิเลสเต็มตัว ความเลวทรามยิ่งกว่าสุนัข แล้วยังจะกล้าสามารถอวดรู้อวดฉลาดจะผ่าตัดศาสนาอะไรกัน มันไม่เลวกว่าสัตว์ไปแล้วเหรอนะ มันเป็นเหตุให้คิดเหมือนกันเรื่องนี้ได้ยินแล้วมันต้องเข้าไปหัวใจมันต้องไปคิด อ้าวนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภายนอก ส่วนหนึ่งทีนี้พวกเราย่นเข้ามา หาตัวของเราพวกเราเนี่ยจะผ่าตัดศาสนาภายในตัวของเราจะผ่าตัดที่ไหนผ่าตัดกิเลสเด็ก เราจะว่าผ่าตัดศาสนาโอ้ขวางเหลือเกิน ผ่าตัดกิเลสกิเลสนั่นแหละมันเป็นภัยต่อจิตใจของเราความโลภความโกรธความหลง อะไรก็ตามที่มันแสดงอยู่ภายในจิตใจ ซึ่งให้นามว่ากิเลสแล้วมันควรผ่าตัดมันทั้งนั้น ตำรามันออก เราจะได้สบายโรคเหล่านี้ไม่มาแทรกแซงไม่มาย่ำยี จะมีความสุขความสบายใจพระพุทธเจ้าท่านทรงผ่าตัดแล้วด้วยมัชฌิมาปฏิปทา สาวกทั้งหลายก็ได้ผ่าตัด กิเลสเหล่านี้ประเภทต่างๆ ภายในจิตใจแล้วด้วยมัชฌิมาปฏิปทาเป็นผู้พ้นจากโรค ภัย ที่เกิดจากกิเลสทั้งหลาย และพ้นจากโลกสงสารคือความมุ่งเวียน โดยไม่มีทางสงสัยนี่เป็นการผ่าตัดที่ถูกต้องเหมาะสมอย่างยิ่งตามหลักเหตุผลหรือตามหลักธรรมชาติแห่งธรรม เราจะผ่าตัดกิเลสของเราผ่าตัดวิธีไหนให้พยายามกัน มันเป็นโรคเรื้อรังมานานหลายภพหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ สร้างเครื่องมือของเราขึ้นให้ดีเครื่องมือผ่าตัด พิจารณาดูสมถะสมุฏฐานของโรคแล้วผ่าตัดกันโดยถูกต้อง ตามหลักธรรมโรคของเราจะได้หาย โรคใจนี่เป็นโรคสำคัญโรคกายนี่มันเป็นธรรมดาธรรมดาแต่โรคใจนี่มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วมันรุนแรงมาก เจ็บแทนอยู่ตลอดเวลา ถ้ากันพยายามผ่าตัดนี้ ได้หายโรค ภายในจิตใจจะอยู่เย็นเป็นสุข เอาแล้วการแสดงธรรมเพียงเท่านี้